ไม่ได้แล้ว
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ แต่วันนี้จออยากจะมีปัญหานิดนึง ผมอัดมา5คลิปแล้วแต่มันอัดไม่ได้อ่ะ
อ้าวเนี่ยได้แล้วนี่ไง ใช่ไหม
ใช่
ได้ไหม
สักพัก
เดี๋ยวดูรอดูสิ
ลูกโทเดี๋ยวสักพักผมจะอัดลง YouTube ไม่ได้
เราต้องรีบเล่น
ใช่
แอะแอะแอะ แอะแอะพี่ขิมแย่งแม่อีกอะ
เออ เย่เอ้ยอย่าเอากระบองเพชรไม่เอาไม่เอากระบอง
เอากระบองเพชรไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มันหายไปแล้ว เราเก็บกระบองเพชรไหม
อ่า
ใช่ ให้อัญมณีเรามี39
อ๋อซื้อไป ไม่ต้องดูหยุด ไม่ต้องดูโฆษณา
แล้วก็ดูก็เลยละ
ดูดิครบนาทีแล้วมันจะไปต่อได้ไหม
ผมนั้นโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
นี่ไงมันก็ยังได้อยู่นะ
เออ มัน
โอ้ย
น่าจะอยู่ที่ โอ้อัญมณีโอ้รถไฟ infinity เหรอ คืออะไรอะ อะไรมันมีอะไรอะ คืออะไร
เก็บแบบ infinity ไง
โอ้ผมอยากได้อะ มันมีจำกัดของเราเก็บสุดๆได้เท่าไหร่
แล้วทำไมมันหมุนหมุนติ้วติ้วอย่างเงี้ยนะเน็ตมันใช้ไม่ได้เหรอครับ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันใช้โฆษณาอันนี้ไง
อ้าวมาพอดี มันนานมากเชียว
เนี่ยเก็บเอ้ย
โอ้ยระเบิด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 
ระเบิดของดีระเบิด
bomb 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 dynamite get ยัง
เอ้าต้องเก็บก่อนถือไม่ได้
อ้าวเหรอ อ๋อ get ได้ใช่ปะ
เก็บตรงนี้เลย
อ้าว
โอ้มันใช่ได้ครั้งเดียวไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอามั่ง แม่เล็ก
เดี๋ยว
เราเอา
อ้าวโอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทดสอบทดสอบ
เออ ทดสอบใช่